ความสำเร็จทั้งปวงนะครับ เกิดขึ้นได้ด้วยหัวใจสำคัญนั่นก็คือ สินค้าที่ดีและมีคุณภาพครับ ผมจะขออธิบายสินค้าแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ iCon Meal ครับ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารครับ อยากน้ำหนักลด อยากมีสัดส่วนที่สวยงามนะครับ ต้องลดอย่างถูกวิธีนะครับ ลดผิดวิธีคือการลดอาหารหมายถึงการอดอาหาร วิธีแบบนี้นะครับ จะกลับมาอ้วนอีก หรืออ้วนมากกว่าเดิมเรียกว่าโยโย่นั่นเองนะครับ iCon Meal เปรียบเสมือนอาหารหนึ่งมื้อครับ ซึ่งประกอบไปด้วยสารอาหารครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนมากถึง หก สายพันธุ์นะครับ วิตามินเกลือแร่แร่ธาตุมากถึง ยี่สิบสาม ชนิด เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับร่างกายต้องการ หนึ่ง มื้อครับ เพราะฉะนั้นการลดอาหารไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับ ทดแทนมื้ออาหารที่ขาด อันนี้คือเหมาะสมที่สุดครับ โปรตีนที่หลากหลายเราจะได้กรดอะมิโนหลังจากนั้นมากขึ้น ร่างกายต้องการกรดอะมิโนหลากหลายชนิดครับ การที่มีโปรตีนมากมายถึง หก สายพันธุ์ เป็นสิ่งที่สมควรที่สุดกับร่างกายครับ โปรตีนที่สำคัญชนิดหนึ่งนะครับใน iCon Meal ก็คือโปรตีนจากมันฝรั่งนะครับ เราเรียกว่าโซลาตินครับ โซลาตินนั้นเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง ผลจากการวิจัยนะครับจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งเรียกว่า ซี ซี เค ครับ ซี ซี เค เป็นฮอร์โมนที่จะบอกสมองว่าร่างกายไม่ต้องการอาหารแล้ว นั่นคืออิ่มแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโปรตีนตัวนี้นะครับ จะทำให้เราอิ่มอาหารครับ เมื่อเปรียบเทียบนะครับ iCon Meal กับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ เราจะมีสิ่งที่มากกว่าที่คนอื่นเขามีไม่ถึงครับ นั่นก็คือ หนึ่ง โปรตีน เรามีมากที่สุดถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กรัมนะครับ ส่วนที่เรามีน้อยกว่าที่อื่นนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ หนึ่ง แคลอรี่นั่นเองครับ น้อยที่สุดหมายถึงว่าแคลอรี่ต่ำสุดครับ ต่อไปก็คือไขมันไม่มีไม่ได้นะครับ ไขมันเป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ครับ แต่ต้องใช้จำนวนที่เหมาะสม น้อยที่สุดคือดีที่สุดครับ สองจุดหก กรัมครับ คอเลสเตอรอลน้อยที่สุดคือ ศูนย์ ครับ คาร์โบไฮเดรตน้อยที่สุด ยี่สิบจุดสี่ กรัมครับ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานนะครับ สุดท้ายน้ำตาลน้อยที่สุด ศูนย์จุดสอง กรัม iCon Meal ตอบโจทย์ครับ ทานง่ายๆครับ สองซองแทน หนึ่ง มื้ออาหารครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจาก The iCon Group ครับ